โคตรฉ่ำมา ขอสวยๆ5ว่ะ สวยงามทุกคน โอ้โหป๊อก8มาดีบวกมาอีก740ขึ้นมา 1,400 นะทุกคนนะ โอ้โห คือสุดจริง ใครอยากได้สูตรนะ สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าจะ add มาก็ได้ @mtcc มีแอดนำหน้าด้วยนะทุกคนนะ ใครอยากได้สูตรก็สามารถตามมาได้เลยเด้อ รับรองว่าปังแน่นอนทุกคน อ่ะรอบนี้สูตรบอกจัด player ค่ะทุกคน จัด player ไปเลยละกัน 400 อ่ะ 480ละกันนะ มา ยาวๆ ขอสวยๆนะ 4 แต้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมาดิวเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่ากันเหมือนเดิมทุกคนกับทุน 200 บาท มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดไหมทุกคน เราอยู่ที่ห้องโต๊ะ 7 นะทุกคนนะ ห้องนี้ก็ตามสูตร AI บาคาร่ากันเหมือนเดิมแหละทุกคน รอบนี้เราก็ปล่อยผ่านไปก่อนละกันเพราะว่าเราไม่ทันแล้ว โอ้โห รอบนี้ banker สวยนะ สูตรจะขึ้นทันไหมเนี่ย อ่ะ สูตรมาแล้วนะทุกคนนะ อุ้ย อัตราการชนะเหลืออยู่ที่ 89 ทุกคน จัด player ไปเลยละกัน สวยอยู่ มา อัตราการชนะแค่ 89 นะวันนี้สู้กันต่อค่ะทุกคน ทีแรกเต็ม100นะ ยังไม่ลงเลยลดแล้ว ขอสวยๆ6ว่ะ สวยงามป๊อก8ไปอีกทุกคน โอ้โห สวยจริง สวยจริง มาดิ มาดิ รอบนี้สวยจัด ใครอยากตามนะ สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ มาขึ้นมา 400 ไปยาวๆ สูตรว่าไง เราก็จะตามสูตร AI บาคาร่ากันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ รอบนี้น่าจะไม่ทันแล้วทุกคน ปล่อยไปก่อนละกัน เอาอัตราการชนะขึ้นมา 90% แล้วนะ โอ้โห player ป๊อก9ไพ่คู่มาแล้วนะ เขาไพ่คู่ขึ้นแล้วนะทุกคนนะ มา แดงก็สวยอยู่ มาดูกันว่าสูตรมันจะให้ไปไหน แดงไหมเนี่ย อ้าวแดงจริงนะ จัดแดงไปเลยจ้า 400 ไปเลยค่ะไม้นี้ สวยๆ อัตราการชนะขึ้น 91 แล้วนะทุกคนนะ โอ้โห อัตราการชนะขึ้นเรื่อยๆเลย มาดูกันว่าเราจะรอดไหม 9 ขอบมา โอ้โห 2 แต้ม ขอไปอีกตัว โอ้โห อย่าขอบนะขอร้อง เออ สวยงามค่ะทุกคน รอบนี้ก็บวกมาอีก 380 สวยๆนะทุกคนนะ โอ้โห ใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ สามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ สมัครสมาชิกวันนี้เราก็ยังแจกสูตรฟรีเหมือนเดิมนะทุกคนนะ บวกกันฉ่ำๆแน่นอนทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจกับเกี่ยวกับสูตรบาคาร่านะทุกคนนะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงเลยเด้อ มา รอบนี้สูตรบอกไป player เหรอ ใช่ไหมวะ ตรงยัง อ๋อ ตรงแล้ว แต่ว่าเราไม่ทันแล้ว โอ้โห player จริงว่ะทุกคน เสียดายอ่ะ เกิน อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วกัน ตอนนี้ขึ้นมา 780นะทุกคนนะเท่ากับว่าตอนนี้เราได้กำไรมา 500 580ได้หมูกระทะแล้วนะเนี่ยชุดหนึ่ง อ่ะรอบนี้ player ทันไหมอ่ะทันอยู่นะ player เกือบไม่ทันแล้ว อัตราการชนะขึ้นมา 92 นะทุกคน สวยๆมา 4 กับ 4 โอ้โห 7 แต้ม นั่นไงว่าแล้ว โอเค ทุกคนรอบนี้เราก็โดนไปนะ 400 เหลืออยู่ที่ 380รอดไปเนี่ยเรา อุตส่าห์บวกกันไปแบบฉ่ำๆ นี่แหละทุกคนมันก็มีได้มีเสียแบบนี้แหละทุกคนสูตรมันก็อัตราไม่เยอะทุกคนมันก็มีผิดพลาดกันได้นะ เราต้องตามแบบมีสติเด้อ อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป banker จัด banker ไปเลยจ้ะ ตามสูตรไปนะ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หยุดพักไม่ต้องลงได้นะทุกคนนะ ถ้าไม้ไหนมั่นใจกับสูตรเราก็จัดไปเลยค่ะทุกคนเต็มคาราเบล โอ้โห 5 แต้ม ขอแต้มมา สวยงามทุกคนดึง8เข้าเป็นไงล่ะบวกมาอีก 360 สวยๆ โอ้โห สวยๆนะทุกคนนะ ขึ้นมา 740 สวยอยู่ อ่ะรอบนี้สูตรขึ้นแล้วสูตรบอกจัด player player สวยไหมอุ้ย player สวยอยู่นะ รอบนี้จัด player ไปเลยละกัน อ่ะไปทั้งหมดเลยแล้วก็ได้ มา